สำหรับไก่ป่าคาเปอร์เคลลี่เพศเมีย เสียงนี้ช่างไพเราะ ศิลปินหนุ่มกระตือรือร้นจะสร้างความประทับใจให้ผู้ชมสาว สีสดใสประกายแวววาว การกระโดดสูงและกระพือปีกอย่างลำพอง บนเวทีที่เลือกสรรอย่างดี ก็เพื่อส่งข้อความดูฉันสิ ด้วยความหลงไหล ตัวเมียตัวหนึ่ง พุ่งตัวจากที่นั่งชมลงมายังพื้นเวที มันเองก็มีอะไรมานำเสนอเช่นกัน